โอเค หัวข้อต่อไปเป็นทักษะการแก้ปัญหานะครับ problem solving skills นะครับ ในคณิตศาสตร์เชิงการจัด จริงๆก็คือโดยทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ ทักษะการแก้ปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การวิเคราะห์และย่อยโจทย์ออกเป็นส่วนที่เล็กลง อย่างที่เราเรียนมาก็คือเป็นแตกออกเป็นกรณีหรือว่าหลักการบวก แล้วก็แตกออกเป็นขั้นตอนหรือว่าหลักการคูณนะครับ เพื่อให้ปัญหามันเล็กลงและก็แก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ พอแก้ปัญหาเล็กๆแล้วเราถึงนำส่วนย่อยที่แก้เสร็จมารวมเป็นคำตอบ นะครับ ในบางครั้งเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนคำพูดของโจทย์นิดๆเพื่อเปลี่ยนมุมมองให้คิดได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราเรียนหลักการบวกและหลักการคูณมาแล้ว เรา ยังสามารถใช้หลักการทั้งสองมาแก้โจทย์ข้อเดียวกัน เพื่อให้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นได้นะครับ ต่อไปจะเริ่มเอาหลักการต่างๆมาใช้รวมกันแล้วนะครับ จะยากขึ้นหน่อยนะครับ เริ่มจากตัวอย่างที่ 1.10 ก่อน นะครับ จงหาจำนวนนับที่น้อยกว่า 10,000 ทั้งหมดที่เลขติดกันไม่ซ้ำกัน ก็ถ้าเกิด 1 2 3 4 อันนี้ได้เลยไม่มีเลขซ้ำ ถ้ามีเลขซ้ำก็อย่าให้มันติดกันแค่นั้น 1 2 1 2 ได้ นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราจะนับตรงๆ จะเห็นว่ามัน จะยากนะครับ ถ้าเรารู้จำนวนหลัก เนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็น 1 2 3 อย่างนี้ก็นับได้นะครับ ก็ได้ ถ้าเรารู้ว่ามีกี่หลักมันจะนับง่ายขึ้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราแบ่งกรณีตามจำนวนหลักดีไหม น้อยกว่า 10,000 เนี่ย มันก็มีได้ 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก หรือไม่ก็ 4 หลัก นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะแบ่งกรณีตามจำนวนหลัก ผมก็จะเริ่มจากกรณีที่ง่ายก่อน กรณี 1 หลัก กรณี 1 หลัก ก็มันไม่มีเลขติดกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่มีการซ้ำแน่นอน เพราะฉะนั้นก็คือ 1 หลักได้หมดเลย ผมก็ตอบไปเลยว่ามี 9 ตัว ต่อไปกรณี 2 หลักนะครับ 2 หลัก 2 หลักเรา ก็ใช้ระบบถาด เราจะเอาหลักหน่วยก่อนหรือหลัก10ก่อนดี เอาอะไร ใครปัญหาเยอะกว่ากัน 10 เนาะ เพราะหลัก10ห้ามมี0 ใช่ไหม งั้นเอาหลัก10ขึ้นก่อน หลัก10เราขั้นที่1เราจะใส่หลัก10หลัก10ห้ามใส่0ก็ได้9วิธี ต่อมาหลักหน่วยมันติดกับหลัก10ซึ่งเราใส่เลขไปแล้วเพราะห้ามใช้เลขซ้ำ แต่ว่า ใช้เลข0ได้ ใช่ไหมเพราะมันก็จะหายไป1แต่เพิ่มมา1ก็เลยเหลือ9เท่าเดิม จาก10ตัว ห้ามใช้เลขที่หลัก10ใช้ไปก็เลยเหลือ9โอเคนะ อันนี้ห้ามใช้เลข0ก็เลยเหลือ9ตรงนี้ห้ามใช้เลขที่หลัก10ใช้ไปก็เลยเหลือ9ผมจะเขียนว่ามีเท่านี้ตัวก่อนเดี๋ยวเลขผมคิดรวบเดียวสุดท้าย กรณี3หลัก เอาหลักไหนขึ้นก่อนหน่วย10หรือร้อย หลักร้อยเนาะเพราะหลักร้อย มีปัญหาเยอะกว่าคือห้ามขึ้นด้วย0ห้ามใช้เลข0หลักร้อย ห้ามใช้เลข0ก็เหลือ9วิธี หลัก10จากมี10ตัวห้ามใช้เลขซ้ำกับหลักร้อยก็เลยเหลือ9หลักหน่วย มี10ตัวให้เลือกแต่ว่าห้ามใช้ซ้ำกับหลัก10ก็เลยเหลือ9เลขที่ติดกันห้ามซ้ำกันเนาะ มีเท่านี้ตัว ต่อไปกรณี4หลักนะครับ มีพัน มีร้อย มี10แล้วก็มีหน่วย ผมเริ่มจากพันก่อนเพราะว่าพันปัญหาเยอะสุดมันห้ามเป็น0นะครับก็จะเหมือนเดิมเนาะก็คือ9ล้วนเลย เพราะฉะนั้นครบทุกกรณีแล้วก็รวมทุกกรณี9บวก9กำลัง2บวก9กำลัง3บวก9กำลัง4ตัว ผมไม่คิดเลขออกมานะครับ โอเคนะ บางครั้งก็ใช้หลักการบวกก่อนแบ่งเป็นกรณีแล้วในแต่ละกรณีก็ใช้หลักการคูณมาช่วย มีคำถามอะไรไหม มองไม่เห็นหรอหรืออะไร ครับ
ทำไม ต้องหลักสิบ
กรณีไหน
ร้อย
กรณีที่เท่าไหร่ กรณี4หลัก ทำไม
หลักสิบ ใส่ได้เก้า
หลัก10ถึง9อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ทีละอันเนาะ หลักพันใส่ได้9เพราะห้ามใช้0หลักร้อยใช้ได้9เพราะว่า เดี๋ยวผมต้องไล่ทีละอันเนาะ หลักร้อยใช้ได้9เพราะว่าห้ามใช้เลขซ้ำกับหลักพัน หลักหน่วยไอ้หลัก10โจทย์ก็คือเลขที่ติดกันห้ามซ้ำกัน เพราะฉะนั้นตอนที่เราใส่หลัก10ตอนนี้เลขที่ติดกับมันที่ใส่ไปแล้วคือหลักร้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลัก10ห้ามใช้เลขที่หลักร้อยใช้ไป แต่อีกที่เหลืออีก9ตัวใช้อะไรก็ได้ก็เลยเป็น9โอเคไหม เอาแค่เลขที่ติดกันห้ามซ้ำกัน ตอบคำถามเราไหม ได้นะ ว่าไง
หลักสิบจะไม่ซ้ำหลักหน่วย
ทำอย่างนี้หลัก10ไม่ซ้ำกับหลักหน่วยใช่ไหม คำตอบคือใช่เพราะว่า เราใส่หลัก10มาก่อนตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่หลักหน่วยเนาะ งั้นตอนที่เราใส่หลัก10เนี่ย มันยังไม่ซ้ำกับหลักหน่วยแน่นอน ถัดมาตอนที่เราใส่หลักหน่วย เราก็เลือกเลขที่หลัก10ไม่ได้ใช้ได้9วิธี มันก็เลยจะไม่ซ้ำกับหลัก10โอเคไหมนี่คือ ข้อดีของการทำเป็นขั้นตอนเราทำทีละขั้น แต่ละขั้นเราไม่ใช้เลขซ้ำ เราทำถูกกฎตอนครบมันก็ถูกกฎ นะครับ ไม่ซ้ำกับหลักพัน ไม่ซ้ำหลักร้อย ไม่ซ้ำหลักสิบ โอเคนะ มีคำถามอะไรอีกไหม เราต้องอ่านโจทย์ดีๆว่าไม่ซ้ำแบบไหนเนาะอันนี้เลขที่ติดกันไม่ซ้ำกัน ถ้าเป็นห้ามใช้เลขซ้ำมันก็จะ เป็นตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็น8ถ้าบอกว่าห้ามใช้เลขซ้ำ ใช่ไหม เพราะตรงนี้ก่อนหน้านี้ใช้ไปแล้ว2ตัว นะครับ โอเคตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่ 11 เลขทะเบียนรถยนต์ในประเทศไทยประกอบไปด้วยพยัญชนะ 1 หรือ 2 ตัว อันนี้เอาเป็นเลขแบบง่ายๆนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพด้วยจะมีเลขนำพยัญชนะด้วย แต่ว่าผมเอาแบบง่ายๆแล้วกันไม่ต้องมีเลขนำเอาแต่ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนะครับ จะต้องมีพยัญชนะ 1 หรือ 2 ตัว แล้วก็ตัวเลขตั้งแต่ 1 จนถึง 9,999 แล้วก็ชื่อจังหวัดมี 3 ส่วน พยัญชนะเลขแล้วก็จังหวัด อยากจะรู้ว่ามีเลขทะเบียนรถยนต์ที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่หมายเลข คนประเทศไทยมีเกือบ 80 ล้านคนแล้ว ใช่ไหม 70 ล้านกว่าคน จะมีเลขพอให้ทุกคนไหมคนละคัน ถ้าใช้แบบนี้ มานับดู คิดยังไงดี พยัญชนะ 1 หรือ 2 ตัว เลข 1 ถึง 9999 กับชื่อจังหวัด
แยกสองกรณี
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
แยก
มันมี 1 หรือ 2 ตัว ถ้าเกิดเรารู้ว่ามี 1 ตัวก็คิดได้ มี 2 ตัวก็คิดได้ เพราะแยกกรณีตาม จำนวนพยัญชนะ นะครับ เราแบ่งกรณีตามจำนวนพยัญชนะ กรณีพยัญชนะ 1 ตัว ก็แบ่งเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก เราใส่พยัญชนะก่อน ผมเขียนแค่พยัญแล้วกัน ขั้นตอนที่ 2 ผมใส่ตัวเลข ขั้นตอนที่ 3 ใส่จังหวัด กรณีพยัญชนะ 1 ตัว พยัญชนะเราก็ใส่ได้ ตัวอักษรไทย มีกี่ตัว พยัญชนะไทย 44 เลขตั้งแต่ 1 ถึง 9,999 มีกี่เลข เฮ้ย 1,000 เหรอ 9,999 ประเทศไทยมีกี่จังหวัด 77 77 นะ 77 เพราะฉะนั้นกรณีพยัญชนะ 1 ตัวมีเท่านี้ ถ้ามีพยัญชนะ2ตัวล่ะ ผมเขียนพอ1พอ2แล้วกัน พยัญชนะตัวแรกก็44พยัญชนะตัวที่2ก็44เลขก็9999จังหวัดก็77เหมือนเดิม รวมทุกกรณีก็เลยมีเท่านี้ มีเท่านี้หมายเลขนะครับ อันนี้วิธีมาตรฐาน แล้วก็มีวิธี ง่าย อันนี้โอเควิธีนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็เป็นวิธีธรรมชาติเลย นะครับ แต่เรามีวิธีคิดที่ฉลาดกว่านี้นิดนึงและทำให้ทุกอย่างง่าย นะครับ มีใครสามารถคิดได้แบบไม่แบ่งกรณีไหม สำหรับข้อนี้นะครับ
นี่ครับ
วิธีตอบเลยแล้วกันทำยังไงดี
อันนี้จะใช้ เรียกว่าฐานใช่ไหมใช้ฐานพยัญชนะสองพยัญชนะ ฐานแรกบังคับมีฐานสองอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ก็คือ 44 บวก1เป็น45
โอเค โอเค วิธีก็คือเราก็ยึดกรณีพยัญชนะ2ตัวนี่แหละ เอามาคิด แต่ว่าก็คือคิดแบบให้มัน flexible มากขึ้นนิดนึงยืดหยุ่นมากขึ้น นะครับ แบ่งเป็น4ขั้นตอนขั้นตอนแรกใส่พยัญชนะที่1ขั้นตอนที่2ใส่พยัญชนะที่2ขั้นตอนที่3ใส่เลขขั้นตอนที่4ใส่จังหวัด ตอนที่เราใส่พยัญชนะตัวที่1ก็ใส่ไปธรรมดา มี44ตัวที่เป็นไปได้ ก็ใส่ไป แต่ตอนขั้นที่2เนี่ย เราอนุโลมให้ไม่ใส่พยัญชนะก็ได้เป็นตัวที่45เราจะใส่พยัญชนะ44ตัวก็ได้หรืออีกออปชันหนึ่งคือไม่ใส่ก็เลยมี45วิธีในกรณีในขั้นตอนที่2โอเคไหมกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือว่าไม่ใส่เลยมี45วิธี ก็เลยได้เท่านี้ นะครับ เท่ากันนะครับ ถ้าเราบวกดูเนี่ยเอา2อันนี้บวกกัน ได้เท่ากันกับตัวนี้เลย ดึงตัวประกอบร่วม เป็นไหม อันนี้คือตัวประกอบร่วมดึงออกมาก็จะได้1บวก44ก็เป็น45นะครับ โอเค จดเสร็จไหม ต่อไปตัวอย่างที่12นะครับ จงหาว่ามีจำนวนเต็มคู่กี่จำนวนที่อยู่ระหว่าง 1,000 และ 7,000 และไม่มีเลขโดดซ้ำกัน มีหลายเงื่อนไขนะต้องเป็นจำนวนเต็มคู่ ต้องอยู่ระหว่าง 1,000 กับ 7,000 แล้วก็ไม่มีเลขโดดซ้ำ ถามก่อนคำว่าระหว่าง มันรวม 1,000 กับ 7,000 ไหม ไม่รวมนะโอเคนะถ้าปกติคำว่าระหว่างจะไม่รวม นะครับ แต่บางคนก็คิดว่ารวมนะแต่โดยมาตรฐานแล้วไม่รวม แต่สำหรับข้อนี้ก็เนื่องจากมันห้ามใช้เลขซ้ำเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่รวมอยู่แล้ว 1,000 กับ 7,000 มันใช้เลข0ซ้ำนะครับ โอเค แล้วทำยังไงดีล่ะ เขียนเล่นๆก่อนระหว่าง 1,000 กับ 7,000 ไม่ซ้ำ1 2 3 4 6 5 9 2 อย่างนี้ได้ สอดคล้องกับเงื่อนไข มันก็คือเป็นเลข4หลักไหมต้องเป็นเลข4หลักใช่ไหม เราก็แบ่งเป็น4ขั้นตามเลขนั้นเลยดีไหม ลองเล่นดูก่อน ผมก็เอาตามนี้เลยไหม ขั้นที่1ใส่หลักพันขั้นที่2ใส่หลักร้อย ขั้นที่3ใส่หลักสิบ ขั้นที่4ใส่หลักหน่วย แล้วผมเขียนสีส้มดูด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งจดนะครับ ก็คือมันจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกนะครับ แต่ว่าจะจดก็ได้นะครับจดไว้เตือนใจ ถ้าใส่หลักพันก่อนใส่ได้กี่วิธี ต้องอยู่ระหว่าง 1,000 กับ 7,000 มันเลขหลักพันก็ต้องเป็น 1 2 3 4 5 6 เท่านั้น เป็น 7 ไม่ได้เป็น 1 ได้นะครับก็ได้ 6 วิธี ถัดมาหลักร้อย หลักร้อยห้ามใช้ซ้ำกับหลักพัน เงื่อนไขเดียวคือห้ามใช้เลขโดดซ้ำหลักร้อยก็เลยเหลือ 9 หลักสิบ ห้ามซ้ำ กับหลักพันกับหลักร้อยก็เลยเหลือ 8 หลักหน่วย เงื่อนไขบังคับคือต้องเป็นเลขคู่และห้ามใช้เลขซ้ำ เหลือเท่าไหร่ 0 2 4 6 8 มันมี 5 ตัว เหลือ 2 ไหม ถูกไหม ไม่ถูกนะเราไม่รู้นะว่า ไอ้3หลักนี้เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะเป็น 2 3 4 หรือ 5 ก็ได้ ถ้าหลัก พันหลักร้อยหลักสิบ เราใช้เลขคู่ไปทั้ง3ตัวเลย ตรงนี้หลักหน่วยก็จะเป็นได้2วิธี ถ้าหลักพันหลักร้อยหลักสิบไม่ได้ใช้เลขคู่เลย หลักหน่วยมันต้องเป็นเลขคู่ มันก็จะได้5วิธี ถ้า3หลักนี้ไม่ได้ใช้เลขคู่เลย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้คงที่ มันก็เลยใช้ ท่านี้ไม่ได้ แต่ว่าหลักหน่วยเป็นหลักที่มีปัญหาเยอะ ใช่ไหม ดันหลักหน่วยมาไว้หน้าเลยดีไหม เอาเริ่มด้วยหลักหน่วยก่อนแล้วกัน หลักหน่วยต้องเป็นเลขคู่ ก็ใส่ได้5วิธี ต่อไปหลักพันก็ต้องเป็น1ถึง6 ก็เลยได้6วิธี ถูกไหม ไม่ถูก แล้วแต่ว่าหลักหน่วยที่เราใช้เนี่ยมันไปตรงกับเลข1ถึง6ไหม ถ้าไม่ตรงหลักพันก็ได้6วิธี แต่ถ้ามัน ไปอยู่เป็นเลข1ถึง6หลักพันก็เหลือ5วิธี ก็ใช้หลักการคูณไม่ได้อยู่ดี โอเคไหม แล้วทำยังไงล่ะ ก็ นี่ไงก็ตามนี่เลยก็แบ่งกรณีนี่แหละ ว่า หลักหน่วยเป็นอะไร ถ้าหลักหน่วยเจอเลข1ถึง6ไหม ถ้าเจอก็5ถ้าไม่เจอก็6ผมก็จะแบ่งกรณีนะ เลขหลักหน่วย ตอนนี้เงื่อนไขก็คือ ผมเช็คเงื่อนไขก่อน หลักหน่วย ต้องเป็นคู่0 2 4 6 8หลักพันต้องเป็น1 2 3 4 5 6โอเคไหมตอนนี้เงื่อนไขจะเป็นอย่างนี้ งั้นผมจะแบ่งกรณี ตามหลักหน่วย หลักหน่วยว่าเจอพันเมื่อไหร่ไม่เจอเมื่อไหร่นะครับหลักหน่วยที่จะเจอพันก็คือ2กับ6 2 4 6เนาะ ผมแบ่งกรณีตามค่าของหลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยเป็น ลายมือเริ่มอ่านไม่ออก ผมจะแบ่งเป็นหลักหน่วยที่มันไปเจอค่าของหลักพันกับไม่เจอ เอากรณีไม่เจอก่อนแล้วกันเนาะ กรณีหลักหน่วยไม่เจอกับหลักพันก็คือเป็น0หรือว่าเป็น8มีกี่วิธี หลักหน่วยเป็น0หรือ8เพราะฉะนั้นถาดผมจะเป็นอย่างนี้นะขั้นที่1ผมใส่หลักหน่วยก่อน ขั้นที่2ผมใส่หลักพัน ขั้นที่3ผมใส่หลักร้อยขั้นที่4ผมใส่หลักสิบ ต้องเขียนเรียงตามอย่างผมนะอย่าไปเขียนพันร้อย สิบหน่วยนะ ถ้าขั้นแรกใส่หลักหน่วยหลักหน่วยต้องอยู่ซ้ายนะครับ หลักหน่วยเรามีแค่2วิธีก็คือ0หรือ8ถัดมามาใส่หลักพัน เงื่อนไขของหลักพันก็คือต้องอยู่ระหว่าง ต้องมีค่าตั้งแต่1ถึง6แล้วก็ ห้ามใช้เลขซ้ำแต่ว่าเลขหลักหน่วยมันเป็น0หรือ8ไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ซ้ำกับหลักพันแน่นอนหลักพันก็ใช้ได้เต็มที่5 6ตัวนี้ ต่อไปหลักร้อยเงื่อนไขก็คือห้ามใช้เลขซ้ำก็ห้ามใช้กับเลขที่หลักหน่วยและหลักพันใช้ไปก็เหลือ8หลัก10เงื่อนไขเดียวก็คือห้ามใช้ซ้ำเลขซ้ำกับ ตัวอื่นๆที่ใช้ไปแล้ว3ตัวนี้ก็เลยเหลือ7กับอีกกรณีหนึ่ง ก็คือหลักหน่วยไปชนกับเลขที่หลักพันใช้ หลักหน่วยเป็น2 4หรือ6มี4ถาดเหมือนเดิม ถาดหน่วยถาดพัน ถาดร้อยถาด10กรณีนี้หลักหน่วย มี3วิธีก็คือ2 4หรือ6ถัดมาหลักพัน ห้ามใช้เลขที่ซ้ำกับหลักหน่วยแล้วก็ ค่าทั้งหมดต้องอยู่ระหว่าง 1,000 กับ 7,000 ก็คือหลักพันก็ต้องเป็น1ถึง6เท่านั้น แต่ห้ามใช้ซ้ำกับหลักหน่วย ก็เลยเหลือ5โอเคไหมทุกคนตรงนี้เป็น5เข้าใจไหม ห้ามใช้ซ้ำ หลักร้อยห้ามใช้ซ้ำกับหลักหน่วยกับหลักพันที่เราใส่ไปแล้วก็เลยเหลือ8หลัก10ห้ามใช้ซ้ำกับหน่วยพันร้อยที่เราใช้ไปแล้วหายไป3ตัวจาก10ก็เลยเหลือ7เพราะฉะนั้นรวมทุกกรณีก็เลยมี2คูณ6คูณ8คูณ7บวก3คูณ5คูณ8คูณ7จำนวน โอเคนะครับมีคำถามอะไรไหม
ไม่
โอเคเรื่องนี้สำคัญนะที่แบ่งกรณีแล้วก็ไล่ดูทีละตัวนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะเจอผิดกันก็คือไม่ยอมเรียงลำดับตามขั้นตอนจริงๆไปเรียงลำดับตามธรรมชาติเป็นพันร้อยสิบหน่วยนะครับแต่ตอนนี้ ขั้นตอนเราต้องเรียงให้ถูกขั้นตอนนะครับ โอเคนะ